สวัสดีครับ เพื่อนนักลงทุนทุกท่าน คุณเคยได้ยินคำว่า หายนะที่มองไม่เห็นไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องกราฟหรือดัชนีดอลลาร์สหรัฐเหมือนทุกครั้ง แต่ผมมีเรื่องด่วนที่สุดที่ต้องเตือนคนไทยทุกคน ที่มีแอปพลิเคชันเทรดทองคำอยู่ในมือถือ อีกไม่ถึง 48 ชั่วโมงข้างหน้า คือในวันที่ 29 เดือนธันวาคม ปี 2568 กติกา การทำเงินจากทองคำในประเทศไทยกำลังจะถูกล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดครับ นโยบายใหม่จากกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนตลาดทองคำที่เราคุ้นเคย ให้กลายเป็นสนามรบที่โหดหินกว่าเดิมหลายเท่า สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้เลยคือ การเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือ SBT CBT ในอัตรา 1-2% สำหรับธุรกรรมทองคำออนไลน์ที่ซื้อขายด้วย เงินบาท คุณอาจจะคิดว่า ก็แค่ 1%จะเป็นอะไรไป แต่ช้าก่อนครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายเก็งกำไรระยะสั้น ที่หวังกำไรส่วนต่างแค่ 50 บาท ถึง 100 บาท ต่อบาททองคำภาษีตัวนี้มันไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่าย แต่มันคือ เพดานคอนกรีตที่จะทุบกำไรของคุณให้หายวับไปกับตา หรือเผลอๆอาจจะทำให้คุณขาดทุน ทันทีตั้งแต่กดปุ่มขาย ทั้งๆที่ราคาทองในตลาดโลกกำลังพุ่งขึ้นสีเขียวสดใส ทำไมรัฐบาลถึงเลือกเวลานี้ ทำไมต้องมาสกัดขาพวกเราในช่วงที่ทองคำกำลังเป็นความหวังเดียวในการเอาชนะเงินเฟ้อ และที่สำคัญที่สุด ข่าวลือที่ว่าราคาทองคำปีหน้าจะพุ่งไปแตะ 65,000 บาท ถึง 75,000 บาท มันจะเป็นโอกาสของคุณจริง ๆ หรือจะเป็นแค่กับดักของรายใหญ่ ตั้งสติให้ดีนะครับ คลิปนี้อาจจะช่วยรักษาเงินในกระเป๋าของคุณได้เป็นแสนบาท ในช่วงต่อไป เราจะเจาะลึกว่า เจ้าภาษีตัวใหม่ และกฎเกณฑ์การคุมกำเนิดนักเก็งกำไรนี้ มันมีกลไกทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงถูกส่งมาเพื่อจัดการกับเงินบาทโดยเฉพาะครับ มาทำความรู้จักกับศัตรูตัวใหม่ ของเรากันให้ชัดๆครับ สิ่งนี้เรียกว่า ภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือ SBT ครับ ต้องปูพื้นฐานก่อนว่า ปกติแล้ว การซื้อขายทองคำแท่งในบ้านเรา จะได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือแวตวัดมาโดยตลอด ซึ่งนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ตลาดทองคำไทยคึกคักเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย แต่กฎใหม่ที่จะเริ่มบังคับใช้ปลายปี 2568 นี้ มันพุ่งเป้าเจาะจงไปที่ การซื้อขายทองคำออนไลน์ด้วยเงินบาท โดยเฉพาะครับ เป้าหมายลึกๆของรัฐบาลและแบงก์ชาติ ไม่ใช่แค่เรื่องการโกยรายได้เข้าคลังนะครับ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า แรงเสียดทาน หรือ friction ให้เกิดขึ้นในตลาด ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เมื่อก่อนถนนการเทรดทองคำมันโล่งและเรียบกริบ คุณจะขับรถซิ่ง จะเข้าเร็ว ออกเร็ว scalping วันละกี่รอบก็ได้ กำไรส่วนต่างเข้ากระเป๋าเต็มๆ แต่การเก็บภาษีในอัตรา 1-2% นี้เปรียบเสมือนการที่รัฐบาลมาสร้าง ลูกระนาด ขนาดใหญ่ขวางถนนไว้ทุกๆ100 เมตรครับสำหรับคนที่ซื้อเก็บยาวๆข้ามปี คุณอาจจะรู้สึกแค่เหมือนรถสะดุดนิดหน่อย แต่สำหรับสายซิ่งหรือ Day Trade ที่เน้นรอบจัดเข้าเช้า ออกบ่าย กฎนี้เปรียบเสมือนหายนะ เพราะทุกครั้งที่คุณขยับพอร์ต คุณต้องจ่าย ค่าผ่านทาง ที่แพงหูฉี่ จนความเร็วในการทำกำไรของคุณแทบจะเหลือศูนย์ครับ แล้วทำไมรัฐบาลต้องมาสร้างลูกระนาดตอนนี้ เบื้องหลังมีวาระซ่อนเร้นเกี่ยวกับ ค่าเงินบาท ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ หลายคนอาจจะบ่นว่า รัฐบาลถังแตกหรือเปล่า ถึงต้องมารีดภาษีกับคนเล่นทอง แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในภาพใหญ่ระดับมหภาค นี่คือหมากเกมสำคัญในการแก้ปัญหา ค่าเงินบาทครับ คุณรู้ไหมครับว่า ตลาดทองคำบ้านเรามีอิทธิพลต่อค่าเงินบาทอย่างมหาศาล ในช่วงที่ราคาทองคำโลกพุ่งสูง และคนไทยแห่กัน เทขายทองคำแท่งเพื่อทำกำไร สิ่งที่เกิดขึ้นหลังบ้านคือ บรรดาร้านทองรายใหญ่ และผู้ค้าส่งออกต้องเร่งระบายทองคำเหล่านั้น ไปขายที่เมืองนอก ขนเงินดอลลาร์ก้อนโตกลับเข้ามา แล้วเทขายดอลลาร์เพื่อแลกเป็นเงินบาทจำนวนมหาศาล มาจ่ายคืนให้พวกเรา กระบวนการเทขายดอลลาร์และไล่ซื้อบาทนี้แหละครับ ที่เป็นตัวเร่งให้ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น อย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุดในรอบ 4.5 ปี จนผู้ส่งออกสินค้าไทยร้องจัก เพราะขายของได้เงินบาทน้อยลง ดังนั้น การเก็บภาษี SBT สำหรับธุรกรรมเงินบาท จึงเป็นกุศโลบายที่รัฐบาลใช้เพื่อ ลดแรงจูงใจ ไม่ให้เราเทขายทองแล้ว และกลับมาเป็นเงินบาทมากจนเกินไปครับ รัฐบาลกำลังพยายามผลักดันให้เราหันไปถือครอง หรือซื้อขายในรูปสกุลเงินดอลลาร์โดยตรงแทน เพื่อตัดวงจรไม่ให้กระแสเงินจากการค้าทองคำเข้ามากระแทกค่าเงินบาทจนเสียสมดุลนั่นเองครับ แต่คำถามสำคัญคือ เมื่อโดนภาษีสกัดขาแบบนี้ แล้วกำไรที่เราเคยได้ มันจะยังคุ้มค่าเหนื่อยอยู่ไหม มาลองดีดลูกคิดคำนวณตัวเลขจริงกันดูครับ มาลองดีดลูกคิดดูตัวเลขจริง ๆ ที่อาจจะทำให้หลายคนต้องหน้าซีดกันครับ ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใคร สมมุติสถานการณ์ว่าวันนี้ คุณขอซื้อทองคำออนไลน์มาในราคาบาทละ 40,000 บาทถ้วน ในอดีต ถ้าวันรุ่งขึ้นราคาทองโลกดีดตัวขึ้น แล้วราคาร้านทองปรับขึ้นมาเป็น 40,200 บาท คุณขายปุ๊บ คุณกำไรทันที 200 บาท เข้ากระเป๋าไปกินขนมใช่ไหมครับ นั่นคือเกมที่เราคุ้นเคย แต่พอกฎภาษี SB เริ่มทำงานที่อัตราสมมติขั้นต่ำสุดที่ 1%ภาพมันจะกลับตาลปัตรทันทีครับ เมื่อคุณขายทองที่ราคา 40,200 บาท ระบบจะคำนวณภาษี 1%จากยอดขาย นั่นเท่ากับคุณโดนหักไปทันที 402 บาท ผลลัพธ์คืออะไรครับ หน้าจอบอกว่าราคาทองขึ้น แต่แทนที่คุณจะได้กำไร 200 บาท คุณกลับกลายเป็น ขาดทุน 202 บาท แทนครับ เสียงเอฟเฟกต์ตกใจเบาๆ หรือเสียงเงินหล่นหาย นี่คือความโหดร้ายของคณิตศาสตร์ในโลก ความเป็นจริงครับ กฎหมายนี้กำลังบอกเราว่า ถ้าราคาทองไม่พุ่งแรงจริง ๆ เกินกว่า 400-500 บาท ต่อบาททองคำ คุณแทบจะไม่มีทางเห็นกำไรเลย ยุคของการตีกินช่องละ 50 บาท หรือ 100 บาท มันจบลงอย่างสมบูรณ์แล้วสำหรับคนที่ใช้เงินบาทเทรดครับ แล้วทางออกคืออะไร รัฐบาลไม่ได้ปิดประตูตายเสียทีเดียวครับ เขาเปิดช่องทางพิเศษไว้ให้ช่องทางหนึ่ง นั่นคือการเทรดด้วยเงินดอลลาร์ครับ เมื่อประตูบานหนึ่งปิด รัฐบาลก็แง้มหน้าต่างบานใหม่ไว้ให้ครับ นั่นคือการผลักดันให้คนไทยหันไปเทรดทองคำผ่าน บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า FCD FCD ครับ ทำไมต้องเป็นดอลลาร์ รัฐบาลมองว่า ถ้าคุณซื้อทองด้วยดอลลาร์ และขายคืนรับเงินกลับมาเป็นดอลลาร์ วงจรนี้จะตัดขั้นตอนการแลกบาท ทิ้งไปครับ เมื่อไม่มีการแลกบาท ก็ไม่มีแรงซื้อบาท ค่าเงินบาทก็จะไม่แข็งค่าจนผิดปกติ นี่คือสมการที่แบงก์ชาติสบายใจที่สุด Win-Win Solution ในมุมของรัฐสำหรับนักลงทุนอย่างเรา การเปิดบัญชี FCD เพื่อเทรดทองคำจึงกลายเป็นทางรอดหลักในการหลบเลี่ยงความผันผวนของค่าเงินบาท และที่สำคัญคือ มันคือช่องทางที่ได้รับการสนับสนุนให้ ปลอด จากภาระภาษีธุรกิจ เฉพาะอันแสนโหดร้ายที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ในทางทฤษฎีระยะสั้น เหมือนรัฐกำลังบอกเป็นนัยๆว่า ถ้าอยากเล่นรอบเร็ว ก็ไปเล่นในสนามดอลลาร์ซะ อย่ามาป่วนสนามเงินบาท ฟังดูเหมือนเป็นทางออกที่สวยหรูใช่ไหมครับ แค่ไปเปิดบัญชีดอลลาร์ก็จบ แต่เดี๋ยวก่อนครับ โลกการเงินไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เพราะทันทีที่คุณก้าวเข้าสู่ระบบการเงิน ดิจิทัลเต็มรูปแบบ คุณกำลังเดินเข้าสู่ ห้องกระจก ที่มีสายตาของผู้คุมกฎจับจ้องอยู่ ทุกฝีก้าวครับ มาดูกันครับว่า ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวานี้เป็นต้นไป ใครบ้างที่จะถูกส่งรายชื่อให้กับพี่เบิ้ม หรือแบงก์ชาติโดยที่คุณไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าเรื่องภาษี คือเรื่องของความลับที่จะไม่มีในโลกอีกต่อไปครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคมนี้ กฎหมายใหม่ระบุชัดเจนครับว่า ผู้ประกอบธุรกิจค้าทองคำรายใหญ่ ระดับประเทศจำนวน 15 ราย ซึ่งผมเชื่อว่า 90%ของคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ก็คงมีแอปดักของเจ้าใหญ่เหล่านี้อยู่ในมือถืออย่างแน่นอน นับจากนี้พวกเขาจะมีหน้าที่ใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ คือต้องส่งรายงานข้อมูลการซื้อขายแบบละเอียด ยิงตรงไปให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติครับ ลืมภาพเก่าๆ ที่เราเคยคิดว่า การซื้อขายทองคำคือหลุมหลบภัย ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงไปได้เลยครับสำหรับโลกออนไลน์ ทุกคลิกที่คุณกดซื้อ ทุกยอดเงินที่คุณโอน และทุกกำไรที่คุณถอน มันจะถูกบันทึกและส่งตรงเข้าระบบฐานข้อมูลกลาง Big Data แบงก์ชาติไม่ได้แค่อยากรู้เฉยๆว่า วันนี้ ทองขึ้นหรือลง นะครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือเขาต้องการรู้ว่า ใคร ใครคือคนที่กำลังขับเคลื่อนตลาด ใครคือวาฬตัวใหญ่ที่เทขายเงินบาท นี่คือมาตรการที่คล้ายกับระบบ Big Brother Big Brother หรือพี่เบิ้ม ที่คอยจับตามองพฤติกรรมการเงินของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อแยกแยะว่าใครคือนักลงทุนปกติ และใครคือกลุ่มทุนสีเทา และถ้าคุณคิดว่า ฉันพอร์ตเล็ก คงไม่โดนเพ่งเล็งหรอก ลองมาฟังเกณฑ์ตัวเลขนี้ดูครับ มันอาจจะใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด มีตัวเลขหนึ่งที่เป็นเส้นแบ่งความเป็นความตาย ถ้าธุรกรรมของคุณแตะเพดานนี้เมื่อไหร่ สัญญาณเตือนภัย จะดังไปถึงหน่วยงานตรวจสอบทันทีครับ ขีดเส้นใต้ตัวเลขนี้ไว้ให้ชัดเลยนะครับ 2 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยในเรท ปัจจุบันก็ตกราวๆ6ล้าน8แสนถึง 7 ล้านบาท ต่อธุรกรรมครับ นี่คือ เส้นแดง red line ที่ทางการขีดเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโอนเงินหรือซื้อขายทองคำเกินวงเงินนี้ กฎเหล็กระดับโลกที่ชื่อว่า Travel Rule Travel Rule จะถูกนำมาบังคับใช้ทันทีครับ ใครที่เคยเทรดคริปโตเคอเรนซีในกระดานไทยมาก่อน น่าจะคุ้นเคยดี เพราะมันคือมาตรฐานเดียวกัน ในการป้องกันการฟอกเงิน มันหมายความว่ายังไงกับคนเล่นทอง มันหมายความว่า ข้อมูลของคุณจะไม่ใช่แค่ถูกส่งรายงานเฉยๆ แต่คุณมีสิทธิ์สูงมากที่จะถูกแอร์เปสหรือธนาคาร ระงับธุรกรรมชั่วคราว เพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมพิสูจน์ที่มาของเงิน Source of Wealth ครับ เงินก้อนนี้มาจากไหน ค้าขายอะไร เสียภาษีเงินได้ถูกต้องหรือเปล่า สำหรับนักลงทุนรายย่อย หรือมนุษย์เงินเดือนทั่วไป คงแค่รู้สึกรำคาญใจที่ต้องกรอกเอกสารเพิ่ม แต่สำหรับวาหรือกลุ่มทุนใหญ่ที่บริหารพอร์ตระดับร้อยล้าน ซึ่งบางครั้งอาจจะมีเงินหมุนเวียนที่ไม่อยากเปิดเผยที่มา กฎข้อนี้คือ ฝันร้าย ชัดๆครับ เพราะมันเท่ากับการเปิดประตูบ้าน ให้สรรพากรเดินเข้ามาตรวจดูห้องนอนของคุณ และเมื่อแรงกดดันจากทั้งภาษี SBT และการตรวจสอบเส้นทางเงิน โถมเข้ามาบีบหน้าหลังพร้อมกันแบบนี้ คุณคิดว่าเงินก้อนโตเหล่านี้จะยอมจำนนอยู่เฉยๆหรอครับ ไม่มีทางครับ เงินทุนฉลาดเสมอ และมันไหลไปสู่ที่ที่สบายใจกว่า ตอนนี้สัญญาณการอพยพ ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น แล้วเงินพวกนี้จะหนีไปที่ไหน เงินทุนก็เหมือนน้ำครับ ถ้าคุณเอาก้อนหินไปขวางทางไหล มันก็จะเสาหาทางออกใหม่เสมอ และงานนี้ก็เช่นกัน นักวิเคราะห์หลายสำนักเริ่มกังวลถึงปรากฏการณ์สมองไหลทางการเงิน Capital Flight ครับ เมื่อตลาดทองคำไทยเริ่มอยู่ยาก เต็มไปด้วยกับดักภาษีและกล้องวงจรปิดของภาครัฐ บรรดานักลงทุนรายใหญ่ และกลุ่มทุนจีนสีเทาที่เคยแฝงตัวอยู่ในตลาดบ้านเรา เริ่มมองหาบ้านใหม่ครับ เป้าหมายแรกคือ สิงคโปร์ และดูไบ ดินแดนสวรรค์ที่ไม่ถามซอกแซกเรื่องภาษี และมีระบบโลจิสติก ทองคำที่แข็งแกร่งระดับโลก แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การไหลลงสู่ ใต้ดิน ครับ ในยุคปี 2568 แบบนี้ เส้นทางหนีตายยอดฮิต ไม่ใช่การขนเงินสดใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์อีกแล้ว แต่มันคือ USDT USDT หรือเหรียญดอลลาร์ดิจิทัลครับ มีความเสี่ยงสูงมากที่ เม็ดเงินนับหมื่นล้านจะถูกโยกออกจากระบบ แอปปอทองคำที่ถูกกฎหมาย ไปสู่ตลาดมืด ที่ตรวจสอบไม่ได้ เพื่อเลี่ยงทั้งภาษีและกฎ Travel Rule ผลที่ตามมาคืออะไร สภาพคล่องในตลาดทองคำบ้าน เราอาจจะเหือดหายไปครับแอปที่เคยซื้อง่ายขายคล่อง อาจจะเริ่มมีปัญหาเงินหมุนเวียน หรือมีการถอนเงินที่ล่าช้าลง เพราะเงินก้อนใหญ่หายไปจากระบบ แต่ความน่าเศร้าของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เงินหายไปไหนครับ แต่อยู่ที่ว่ากฎระเบียบใหม่นี้กำลังสร้างความเหลื่อมล้ำครั้งใหม่ที่โหดร้ายกว่าเดิม ในวงการเศรษฐศาสตร์ เรามักพูดถึงกราฟการฟื้นตัวแบบ รูปตัว K K shape ขาหนึ่งชี้ขึ้นฟ้า ส่วนอีกขาหนึ่งดิ่งลงเหว และนโยบายภาษีทองคำรอบนี้ คือภาพสะท้อนของตัว K ที่ชัดเจนและโหดร้ายที่สุดครับ ลองมองดู ขาบน ของตัว K สิครับ นั่นคือกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ และคนที่มีความรู้ทางการเงินสูง คนกลุ่มนี้เขามีทางหนีทีไล่เตรียมไว้พร้อมแล้วครับ เขาสามารถเดินเข้าไปเปิด บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ FCD ได้อย่างง่ายดาย มีเงินเยนวางค้ำประกัน แล้วก็เทรดทองด้วยดอลลาร์อย่างสบายใจ เฉิบ ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแม้แต่บาทเดียว แถมยังได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากการแข็งค่าของทองคำโลก แต่หันกลับมามอง ขาล่าง ซึ่งก็คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ มนุษย์เงินเดือน พ่อค้าแม่ขาย ที่หาเช้ากินค่ำเป็นเงินบาท พวกเราซื้อทองเพื่ออะไรครับ เพื่อหนีเงินเฟ้อ เพื่อเก็บออมเป็นขวัญถุง แต่เรากลับเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่ถูกรัฐบาลรีดภาษี เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เงินบาทซื้อ และนั่นทำให้เราต้องแบกรับต้นทุนส่วนเพิ่มนี้ไปเต็มๆ ครับ กลายเป็นว่า ยิ่งจน ยิ่งต้องจ่ายแพง ช่องว่างความมั่งคั่งนี้จะยิ่งถ่างกว้างขึ้นครับ คนรวยยิ่งรวยขึ้นเพราะต้นทุนต่ำ ส่วนคนตัวเล็กๆ แค่จะรักษาเงินต้นให้ไม่แพ้เงินเฟ้อ ก็ยังต้องมาแพ้ภาษีอีก แต่นรกของผู้เล่นรายย่อยยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะนอกจากภาษีของรัฐแล้ว แอปพลิเคชันทองคำที่คุณใช้อยู่ ก็กำลังเตรียมวางกับดักอีกชั้นหนึ่งไว้ต้อนรับพวกเราด้วย ระวังให้ดีนะครับ สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ อาจจะไม่ใช่ราคาที่แท้จริงอีกต่อไป มันคือกลไกที่เรียกว่า สเปรดที่กำลังจะถ่างออกจนน่าตกใจ นอกจากภาษีจากภาครัฐแล้ว ยังมีอีกหนึ่ง นักฆ่าเงียบ ที่ซ่อนตัวอยู่ในแอปพลิเคชันของคุณครับ นั่นคือ ค่าสเปรด spread หรือส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขายครับ คุณต้องเข้าใจกลไกธุรกิจนิดหนึ่งนะครับว่า การที่ร้านทองหรือแอปต่างๆ ต้องพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อส่งรายงานให้แบงก์ชาติ หรือต้องจ้างพนักงานเพิ่มมานั่งตรวจสอบเอกสารลูกค้าตามกฎหมาย ทั้งหมดนี้คือ ต้นทุนมหาศาลที่เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วคุณคิดว่าใครจะเป็นคนจ่ายค่าต้นทุนเหล่านี้ ถูกต้องครับคำตอบก็คือ พวกเรา ผู้ใช้นั่นแหละ แต่แทนที่เขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มตรงๆ ให้ลูกค้าตกใจ เขาจะใช้วิธีที่แนบเนียนกว่าและเจ็บปวดกว่า คือการถ่างสเปรดให้กว้างขึ้นครับ จากเดิมในอดีต ราคาทองสมาคม อาจจะมีส่วนต่างซื้อ ขายมาตรฐานอยู่ที่ 100 บาท แต่ในแอป S บางเจ้าอาจจะเคยใจดีให้ส่วนต่างแคบๆ แค่ 10 บาท หรือ 20 บาท เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ โปรโมชั่นเหล่านั้นจะหายไปครับ เราอาจจะได้เห็นส่วนต่างราคาถ่างออกไปเป็น 150 บาท ถึง 200 บาท ในแอปตา นั่นแปลว่า ทันทีที่คุณกดปุ่ม ซื้อ พอร์ตของคุณจะติดลบหนักกว่าเดิมทันที และคุณต้องรอให้ราคาทองโลก วิ่งขึ้นแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว กว่าคุณจะเริ่มเห็นกำไรบาทแรก นี่คือตะปูตอกฝาโลง ดอกสุดท้ายสำหรับการเทรดสั้นบนแอปเป็ดเงินบาทครับ แต่ในความมืดมิดนี้ ก็ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่บ้างสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกและจับต้องได้ มาดูกันครับว่าทำไม ทองคำแท่งของจริง ที่วางขายหน้าร้านตู้แดงถึงกลับมากลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวที่น่าสนใจที่สุดในสถานการณ์นี้ ในขณะที่โลกออนไลน์กำลังวุ่นวายและเต็มไปด้วยค่าธรรมเนียม เชื่อไหมครับว่า ทางรอดที่ดีที่สุดตอนนี้กลับเป็นวิธีที่ old school หรือโบราณที่สุดครับ นั่นคือการปิดแอปแล้วเดินไปร้านทอง ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ร้านทองตู้แดงแถวเยาวราชหรือร้านใกล้บ้านท่านนี่แหละครับ คือหลุมหลบภัยชั้นดี เพราะตามกฎหมายใหม่ที่พุ่งเป้าไปที่ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นั้น การเดินเข้าไปซื้อ ทองคำแท่ง 96.5% ด้วยเงินสดหรือโอนจ่ายหน้าร้าน แล้วรับของกลับบ้านเลย ยังคงได้รับอภิสิทธิ์เดิมอยู่ครับ คือ ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT และที่สำคัญคือ ยังไม่โดนภาษีธุรกิจเฉพาะ SBT ของธุรกรรมออนไลน์ เล่นงานครับ นี่คือช่องว่างที่สำคัญมากสำหรับคนที่เน้น ออมทอง เพื่อเป็นมรดกให้ลูกหลาน หรือเก็บยาว 5 ปี 10 ปี ทองคำแท่งจริง ๆ คือคำตอบครับ คุณได้จับทองจริง ๆ ไม่ใช่ตัวเลขในอากาศ ไม่โดนหักหัวคิวโหดๆตอนขายคืน ถ้าทองไม่บุบสลาย และไม่ต้องกังวลว่าแอป S จะล่มหรือปิดหนี มันอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนกดมือถือ และมีความเสี่ยงเรื่องการเก็บรักษาที่ต้องระวังโจรขโมย แต่มันคือวิธีเดียวที่คุณจะได้เนื้อทองคำไปครองแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยไม่ถูกรัฐบาลเฉือนเนื้อไปครับ แต่ถ้าคุณตัดสินใจจะถือทองคำข้ามปีไปกับผมครับ คุณต้องรู้เป้าหมายราคาในปีหน้าก่อนครับ ตัวเลขที่นักวิเคราะห์มองไว้นั้น มันน่าตื่นเต้นจนขนลุกเลยทีเดียว เอาล่ะครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด ตัวเลขเป้าหมายของปีหน้า 2569 หายใจเข้าลึกๆ นะครับ เพราะตัวเลขที่นักวิเคราะห์ระดับโลก และกูรูในไทยเริ่มพูดถึงกัน มันคือระดับ 65,000 บาท ถึง 75,000 บาท ต่อบาททองคำครับ คุณฟังไม่ผิดครับ 75,000 บาท ถ้าตัวเลขนี้เกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่า ทองคำในมือคุณจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลจากวันนี้ แรงขับเคลื่อนหลักไม่ได้มาจากในไทยนะครับ แต่มาจากพายุลูกใหญ่ระดับโลก ทั้งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่มีท่าทีจะจบ และการที่กลุ่มประเทศ BRICS กำลังไล่ซื้อทองคำเพื่อลดบทบาทเงินดอลลาร์ ถ้าราคาทองโลก หรือ spot gold ทะลุ 3,000 เหรียญต่อออนซ์ไปได้ ตัวเลข 70,000 บาท ก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันครับ แต่ผมต้องขอเบรกความโลกสวยไว้นิดนึงครับ เสียงเบรกเอียด ตัวเลขนี้จะเกิดขึ้นได้ มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ที่ ค่าเงินบาท ด้วยครับจำเรื่องภาษี SBT ที่ผมเล่าตอนต้นได้ไหมครับ ถ้ารัฐบาลทำสำเร็จ คือทำให้คนไทยเลิกเก็งกำไรค่าเงินบาท และทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ทองโลกขึ้น แต่ทองไทยนิ่ง ก็ได้ครับ เพราะเงินบาทที่แข็งขึ้น มันจะไปหักล้างราคาทองที่พุ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้น 65,000 บาทมีความเป็นไปได้ แต่ 75,000 บาทอาจจะต้องลุ้นให้ค่าเงินบาทอ่อนยวบหยาบด้วย ซึ่งดูจะขัดแย้งกับนโยบายรัฐตอนนี้ และที่แสบไปกว่านั้น ต่อให้ราคาตลาดโลกขึ้นไปถึงจุดนั้นจริง ๆ ราคาที่คุณต้องจ่ายจริง หน้าเคาน์เตอร์ อาจจะแพงกว่านั้นไปอีกครับ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า ค่าพรีเมียม แฝงอยู่ เจ้าค่าพรีเมียมตัวนี้แหละครับ คือต้นทุนแฝงที่ร้านทองจำเป็นต้องบวกเพิ่ม เพื่อความอยู่รอดในยุคภาษีใหม่ ปกติแล้ว นักลงทุนทองคำรุ่นเก่าจะชอบกดเครื่องคิดเลขคำนวณราคาเองใช่ไหมครับ เอาดัชนีทองโลกคูณค่าเงินบาท แล้วหารด้วยสูตรมาตรฐาน แต่ผมขอเตือนว่า ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ คุณต้องโยนเครื่องคิดเลขทิ้งไป ครับ เพราะราคาที่คุณคำนวณได้ตามทฤษฎี กับราคาที่คุณต้องควักเงินจ่ายจริงหน้าเคาน์เตอร์ มันจะไม่เท่ากันอีกต่อไป สิ่งนี้ในวงการเรียกว่า ค่าพรีเมียมหรือค่าธรรมเนียมส่วนเพิ่มครับ จากเดิมที่ร้านทองอาจจะบวกกำไรนิดหน่อย แต่ด้วยภาระต้นทุนภาษี SBT ที่ร้านค้าเองก็ไม่อยากแบกรับ พวกเขาจำเป็นต้องผลักภาระนี้มาไว้ในราคาขายครับ นักวิเคราะห์ประเมินว่า เราอาจจะได้เห็นการบวกราคาเพิ่มตั้งแต่ 600 บาท ไปจนถึง 1,500 บาท ต่อบาททองคำเหนือกว่าราคาตลาดโลก สมมุติว่าทองโลกคำนวณได้ 40,000 บาท คุณอาจจะเดินไปเจอราคาป้ายขายจริงที่ 41,500 บาท นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า ทันทีที่คุณซื้อ คุณก็ขาดทุนเข้าเนื้อ ไปแล้วพันกว่าบาท คุณต้องลุ้นให้ราคาทองโลกวิ่งขึ้นแรงมากๆ ถึงจะคุ้มทุนค่าพรีเมียมนี้ ซึ่งมันทำให้โจทย์การลงทุนยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ดังนั้น อย่าดูแค่กราฟทองโลกแล้ว รีบวิ่งไปซื้อนะครับให้ดูราคาขายจริง ของร้านในวันนั้นเป็นหลัก ว่าเขาบวกโหดแค่ไหน รับได้ไหม และที่สำคัญที่สุด ในสภาวะที่ต้นทุนแพงขนาดนี้ การเอาเงินกู้มาลงทุน คือเรื่องต้องห้ามเด็ดขาดทำไมผมถึงห้ามเรื่องกู้เงิน เพราะตัวเลขหนี้สินคนไทยตอนนี้มันเข้าขั้นวิกฤตจนน่ากลัวครับ ด้วยความเป็นห่วงจากใจจริงนะครับ ผมขอพูดตรงๆ ในฐานะคนที่เห็นคนเจ็บตัวมาเยอะ ในสภาวะที่ราคาทองคำดูเย้ายวนใจแบบนี้ หลายคนอาจจะเกิดความคิดวูบหนึ่งขึ้นมาว่า รูดบัตรเครดิตมาซื้อทองก่อนดีไหม หรือไปกู้สินเชื่อส่วนบุคคลมาเก็งกำไรดีกว่า ผมขอใช้คำนี้เลยนะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดครับ ในขณะที่หนี้ครัวเรือนของไทยเรา พุ่งสูงแตะระดับ 86.8% ของ GDP การเพิ่มหนี้เพื่อมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำคือการฆ่าตัวตายทางการเงิน ครับ ลองคิดตามตรรกะง่ายๆ นะครับ ดอกเบี้ย บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อ ส่วนบุคคลที่คุณต้องจ่าย เฉลี่ยอยู่ที่ 18% ถึง 25% ต่อปี แต่ทองคำต่อให้เป็นปีทองจริงๆ ราคาขึ้นเฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ 10%ถึง 15%เท่านั้น ยังไม่นับรวมต้นทุนภาษีใหม่ และค่าสเปรดที่ผมเล่าไปทั้งหมด นั่นแปลว่า คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ คุณกำลังเหนื่อยทำงานหาเงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคาร ไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งของตัวเอง ดังนั้น กฎเหล็กของปี 2569 คือ ต้องใช้ เงินเย็น เท่านั้นครับ เงินเย็นคือเงินที่ถ้าก้อนนี้หายไป หรือติดดอยสัก2 ปี ชีวิตคุณก็ยังกินอิ่มนอนหลับได้ ถ้าไม่ใช่เงินเย็น เก็บเงินสดไว้เถอะครับ ปลอดภัยที่สุด สุดท้ายนี้ เรามาสรุปกลยุทธ์ทั้งหมดกันครับ ว่าเราควรจะปรับพอร์ตอย่างไร เพื่อให้รอดพ้นจากพายุลูกนี้ และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างชาญฉลาด สรุปสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ลมเปลี่ยนทิศแล้ว เราก็ต้องปรับใบเรือครับ ยุคของการ นั่งจิ้มมือถือหาค่ากับข้าวรายวัน ด้วยเงินบาท จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วครับ นี่คือคัมภีร์ทางรอด 3 ข้อที่ผมอยากให้คุณทำทันทีหลังจากจบคลิปนี้ ข้อ 1 เลิกนิสัยเก็งกำไรระยะสั้นบนแอป เงินบาทครับ เพราะกำไรที่คุณหามาได้ จะถูกภาษีและค่าสเปรดกัดกินจนหมด ข้อ 2 ถ้าคุณรักทองคำและอยากเก็บยาวๆ ให้กลับสู่สามัญครับ เดินไปร้านทอง ซื้อทองคำแท่งของจริง เก็บใส่เซฟที่บ้านหรือฝากธนาคาร นี่คือวิธีเดียว ที่จะปกป้องความมั่งคั่งของคุณจากภาษี SBT SBT ได้ 100%ข้อ 3 ถ้าคุณเป็นสายเทรดมืออาชีพ ที่ขาดกราฟไม่ได้ ให้รีบไปศึกษาและเปิด บัญชี FCD FCD ด่วนครับ ย้ายสนามไปเล่นด้วยเงินดอลลาร์หนีความผันผวนของค่าเงินบาท และหนีการตรวจสอบที่จุกจิกวุ่นวาย โลกการเงินไม่เคยปราณี คนที่ปรับตัวช้าครับ กฎใหม่จะเริ่มในอีก ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า วางแผนการเงินของคุณให้ดีตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกแบบ Insight ที่ช่วยปกป้องเงินในกระเป๋าคุณได้จริงแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เราจะมาอัปเดตสถานการณ์จริงหลังจากกฎหมายบังคับใช้ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีสติในการลงทุนครับ สวัสดีครับ